สวัสดีครับพบกับรายการ Mr. Gamer Blue TV กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน0.15.0 นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวซีดวัดทะเลทรายโบราณนะครับ โอเคครับ นี่ฮะ ผมก็สร้างไว้เซิร์ฟหนึ่งนะฮะกด new แล้วก็ Advanced นะฮะ Advanced โอ้ย Advanced แล้วก็เอาอันนี้นะฮะ เอาตรงกลางนะฮะนะฮะ seed นะฮะ โอเคฮะ รอหนึ่งครับ รอต่อไปนะครับ รอต่อไป โอเค มาแล้ว พิมพ์ตามผมเลยนะครับ -40 เฮ้ย ไม่ใช่ 3 อ้าว 40333 นะครับ ผมจะพยายามพิมพ์ช้าที่สุดนะครับ เพื่อให้คุณผู้ชมตามผมทันนะครับ 40333 นะฮะ แล้วก็ 52 นะฮะ 58 โอเคนะครับ นี่ครับ Create World เลยครับ โอเคฮะ รอมาโหลดนะฮะ ผมจะทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ตอนนี้เปิด channel ใหม่ฮะ แต่ว่าชื่อ channel ชื่อเหมือนเดิมฮะ เพราะว่า channel Gamer Blue ไออันเก่านี่จำรหัสผ่านไม่ได้ครับ เปลี่ยนเครื่องใหม่ เลยจำรหัสผ่านไม่ได้ครับ โอ้โห ต้องสมัครใหม่ฮะ ก็ขอเสียใจด้วยนะฮะ channel เก่า ผมไม่ใช้แล้วนะฮะ แล้วก็ผมก็พูดเบาด้วยนะครับ โอเคนะครับ รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ มันโหลดช้าครับ มันโหลดช้า โอเคฮะ รอต่อไป โอ้ย ทำไมมันโหลดช้าวะ รอมาหน่อยนะครับ รอมาหน่อย วันนี้ก็วันจันทร์นะฮะ นี่ เข้ามาแล้ว นี่ครับ เข้ามาแล้ว นี่ โอเคนะฮะ ถ้าใส่ซีดถูกมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ นะฮะ ต้องเป็นตามผมนะฮะ นี่ มันจะอยู่มาเกาะกลางอย่างนี้ ไม่เห็นมีอะไร อ้าว แล้วมึงมารีวิวซีดนี้ทำไม อย่าเพิ่งด่าผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันอยู่ตรงไหนฮะ นี่ฮะ ลอยมาตรงนี้เลยครับ นะฮะ นี่ ดูเกาะตรงกลางฮะ แล้วลอยมาทางขวามือ โอเคนะครับ ลอยมาเรื่อยๆ ต้องดูเกาะด้วยนะฮะ อย่าให้เราไกลเกาะเกินไปฮะ โอเคฮะ แล้วก็ลอยต่อไปฮะ รอ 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 รอมัน regenerate โอ้โห โลก regenerate ช้านะครับ โอ้ย ช้ามาก เร็วสิ เฮ้ย เป็นอะไรของมันวะ โอ้ย คุณผู้ชม อย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับ โอ้ย ทำไมมันช้าอย่างนี้วะ โอเคฮะ รอมานะฮะ โอ้ย กูจะเล่นดีไหมเนี่ย channel ผมถ้ามีคำหยาบนิดๆนะฮะ ก็อย่าถือสานะฮะ โอเคครับ รอมา regenerate ฮะ โอ้โห ช้าแม่งชิบหายเลย โอ้ย นี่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  ถึงแล้ว ถึงแล้วคุณผู้ชม ก่อนนี้แหละ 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 นี่นะฮะ พอเจอนะฮะ นี่ จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ตรงนี้เลย นะฮะ แต่ว่าเราจะต้องลอยไปอีกนิดนึงนะครับ เนี่ย มันจะต้องอยู่ข้างเขต jungle นะฮะ นี่ ตรงนี้เลยครับ เนี่ย ตรงวงกลมเนี่ย เห็นไหมคุณผู้ชม เนี่ย ตรงนี้เลยอะ รอมา regenerate ก่อน โอ้ย ช้า นี่ไกลแล้วครับคุณผู้ชม นี่นี่นี่ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ นี่ ตรงวงกลมนี่แหละ โอ้ย regenerate ช้าไปนิดๆนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยฮะ โอ้ย เร็วเซ ดีครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย ไหนครับ รอมันแป๊บนึงนะฮะ โอ้ มันช้า มันช้าครับ นี่ เจอแล้ว อ้าว อันนี้ผมหลงวางนี่หว่า นี่ครับ โอ้โห เป็นไงครับ ซีดทะเลทรายโบราณฮะ ซีดวัดทะเลทรายโบราณ โอเคฮะ เขาก็สร้างได้สวยเลยทีเดียวครับ แต่ว่า เราจะเข้าไปดูกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันไม่ใช่ทางเข้านะคะ อ๋อ เป็นสังเกตการณ์อะไรชมวิวเฉยๆค่ะ แต่ว่าทางเข้าที่แท้จริงจะอยู่ใต้ดินนะฮะ ว่าทรายมันถมฮะ อันนี้ผมเคยดู ผมเคยลองมาแล้วฮะ นี่ฮะ ทุบเข้าไป นี่ เป็นไงครับ นี่ครับ ทางเข้าจะอยู่ด้านล่างนะครับ โอเค เอาท็อตมา นี่ทางเข้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ ปักท็อตไว้หน่อยครับ คุณผู้ชมจะมองไม่เห็นนะครับ โอ้ย ผมเป็นคนชอบพูดเบานะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้ยินอะไร โอ้ ช้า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  นะฮะ ผมจะบอกให้นะครับ นี่ ตรงนี้นะฮะ ตรงที่ผมปักท็อตนะฮะ มันเป็นประตูลับครับ มันจะให้เราไขรหัสนะฮะ และตรงนี้ก็จะเปิดออกครับ เก็บหีบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ นี่ปักท็อตไว้ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง นี่ ตรงนี้แหละครับ เนี่ย กดลงดิครับ นี่ กดลงนะครับ กดลง แล้วเราขึ้นไปดูข้างบนกันฮะ อ้าว ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จะลองอีกทีนะครับ ลองอีกที นี่ขึ้น นี่ขึ้น แล้วก็อันนี้ ได้ไหมวะ ได้ไหมก็ไม่รู้นะครับ นะฮะ เอาลง2อันตรงนี้นะครับ ก็มาดู อ้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะไรวะ เดี๋ยวผมขอดูกลไกก่อนนะฮะ เนี่ย ในนี้มันจะมีหีบนะฮะ ถ้าผมอะไรนี่ก็ขอโทษด้วยฮะ นี่นะครับ เนี่ย โอ้ย ผมหลงทุบอันนี้ ถึงว่า นี่ครับ เนี่ย มันจะเอาลงไป1บล็อกฮะ นี่ พิสตันมันดูดลงมาครับ แต่ก่อนที่จะเป็นยังไงนะ อะไรวะ โอ้ย ผมหลงทุบอันนึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เอานี่มา อ้าว โอ้โห 7 นาทีแล้วเลยเนี่ย เอาลงนะฮะ แล้วก็เอานี่ขึ้นนะครับ นี่มันก็จะดูดกลับนะฮะ ขึ้นไปดูข้างบนครับ นี่ตรงนี้ก็จะว่างไปเลยครับ นี่ แล้วมันก็ให้เราลงมาเก็บ เอากล่องนี่ครับ โอ้โห ของในหัวแม่งมาก ผมเริ่มพูดเบาแล้วนะเนี่ย คุณผู้ชมจะเบื่อผมไหม โอเคแป๊บนึงนะฮะ แล้วผมจะพาไปดูหีบต่อไปฮะ ปักท็อตไว้ อ้าว ไม่ใช่ท็อตดีกว่า เขาก็สร้างได้สวยเลยทีเดียวฮะ มันเพิ่งจะมาอัปเดตในเวอร์ชัน 0.5.0 นะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ มีกับดักด้วยนะฮะ ตรงนี้ เราเดินไปนะฮะ ถ้าเล่นแบบมีชีวิตฮะ เดินไป อ้าว ธนู นี่ครับ มันจะมีธนูออกมานะฮะ นี่ไงฮะ นี่ฮะ ดูดีๆ จะมีเชือกตรงนี้ฮะ ให้เราทุบออกด้วยฮะ ให้เราทุบออกนะครับ นี่ไงฮะ เนี่ย มันจะมีกล่อง โอ้ ไอไม่ใช่ครับ เนี่ย นี่ไง มันจะมีไอเครื่องยิงตรงนี้ฮะ โอเค นี่ไงฮะ เขาก็จะต่อ redstone มาใส่ นี่ฮะ ตรงนี้ก็มีกับดักนะฮะ นี่ฮะ ถ้ามันจะยิงมาฮะ เดี๋ยว ดูอย่างนี้จะไม่ชัด เดี๋ยวผมวิ่งมาทางนี้ ดูดีๆนะ นั่นไงครับ นั่นไง นู่น ธนูไปนู่นเลยครับ นี่ เราต้องทุบออกก่อนนะครับ ต้องทุบออก โอเคฮะ เปิดกล่องนี่ มีทอง3เหล็ก4แล้วก็เนื้อเน่า5ก้อน มีกระดูก4อันนะฮะ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้มีคนติดตามเยอะๆฮะ channel ดี โอ้โห channel ที่2แต่ ชื่อ channel เหมือนเดิมฮะ เออ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก็ด้วยนะครับ แล้วก็ภายหลังนี่ ไป กดไลค์ เฟซผมก็ได้ฮะเฟซบุ๊กผม นะฮะ เดี๋ยว ผมจะยังไม่บอกชื่อนะฮะ เอาไว้คลิปต่อไปก่อน สำหรับนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายยูฮู บ๊ายบาย